แชมป์โลกถูกปล้น jorge martin โดนขโมยจักรยานมูลค่ากว่า แปดแสน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการ motogp จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นผลงานในด้านของ Motorsport ครับ ก็คือแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสี่ jorge martin ได้ลงทดสอบครับบาเลนเซีย Test ที่สนามริคาโดตอโมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ทว่ารถจักรยานคันเก่งของเขาครับ ที่เป็นรถ custom cycle pinarello จากประเทศอิตาลีมูลค่าเกือบ แปดแสน ได้ถูกขโมยไปจาก paddock อย่างไรก็ดีคนในวงการ motogp จะทราบกันดีครับว่าการที่คุณจะได้เข้าไปในพื้นที่ paddock อ่ะคุณจะต้องมีบัตร Access ในการเข้าด้วยครับผมแล้วก็การที่จะเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวเก็บของมีมูลค่าของนักแข่งได้เนี่ยจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน และจากการที่ตำรวจได้สืบสวนนะครับเขามองว่าการขโมยจักรยาน custom ของ Martinator เนี่ยเป็นการขโมยแบบจำเพาะเจาะจงเพราะของมีมูลค่าชิ้นอื่นไม่ได้หายไปไหนครับมีเพียงแค่จักรยาน custom cycle คันนี้เพียงเท่านั้นฮะก็เอาว่าข่าวนี้ครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าจักรยานถือเป็นส่วนสำคัญของนักบิด motogp นะที่ใช้ในการฝึกซ้อมนะครับฟิตซ้อมร่างกายในการออกกำลังกายนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ฮะก็ขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่เป็นแฟนๆของ motogp อย่าลืมไปติดตามกันครับที่ทาง บี เค เอ Gresini นะครับทางบ้านฟ้าเพราะช่วงเนี้ยเขาจะมีกิจกรรมมาเล่นเกมกับทางแฟนๆกันด้วยนะครับถึงภายในสิ้นเดือนนี้ก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลย